iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ @Khajochi สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast นะครับ episode นี้มาในช่วงหลังวันหยุดยาวนะครับ ก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคุณเอ็มบอกว่าจัดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้ว episode ที่แล้ววันจันทร์หายไปไหนคะก็ เราจัดทุกวันนะครับ แต่ขอยกเว้นวันหยุด ไว้นิดนึงเนาะพอดีก็ที่บ้านก็มีลูกมีเมียนะครับ ก็แอบไป เล่นกับลูกๆบ้างนะครับในช่วงวันหยุดก็ขอใช้โอกาสวันหยุด เพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้จัดทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามีวันไหนที่เป็นวันหยุดก็อาจจะไม่มี episode ขึ้นมานะครับอันนี้อาจจะต้องแจ้งไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นอย่างวันพรุ่งนี้ก็วันหยุดเหมือนกันวันที่5นะครับก็อาจจะไม่มี episode ใหม่เข้ามา วันนี้เรามาคุยในประเด็นที่หลายคนสงสัยมากๆแล้วก็ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันก็คือ ยูทูบเบอร์ชื่อดังของไทยเนี่ย เขาใช้กล้องอะไรกันนะทำไมมันถ่ายสวยจังหรือถ่ายคลิปเขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงอุปกรณ์ว่าแต่ละคนเขาใช้อะไรกันเนี่ยครับ คือมันก็เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับคนที่จะเริ่มต้นคือหลายคนเนี่ยพอจะเริ่มต้นมักคิดถึง อุปกรณ์ก่อนที่จะเริ่มนะครับมันก็เป็น ผมว่า หลายคนก็ติดอยู่ที่อุปกรณ์เนี่ยคือแบบเอ้ยฉันต้องมีอุปกรณ์ก่อนฉันถึงค่อยทำนะครับมันก็จนหลายคนเนี่ยผ่านไป 3-4 เดือนก็ยังไม่เริ่มทำคอนเทนต์สักทีนะครับอันนี้ผมก็ออกตัวบอกแทนหลายๆครีเอเตอร์ไว้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆคอนเทนต์เนี่ยคุณมีโทรศัพท์ก็ทำได้แล้วนะครับแล้วก็ครีเอเตอร์หลายคนก็เริ่มจากใช้โทรศัพท์มือถือไม่ต้องมีกล้อง แบบสวยงาม full frame ราคาเป็นแสนแบบที่หลายๆคนเขาใช้ก็ได้นะครับเพราะงั้น episode นี้ไม่ได้บอกว่าคุณควรจะต้องซื้อกล้องแบบที่ content creator หรือยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาใช้กันแต่เราแค่อยากจะบอกว่าเขาใช้อะไรนะเผื่อวันหนึ่งถ้าคุณพัฒนาตัวเองจนเป็นมืออาชีพเริ่มมีกำลังทรัพย์เริ่มมีแนวทางของตัวเองแล้วเนี่ย อาจจะได้ซื้ออุปกรณ์เหล่านี้มาลองใช้ดูบ้างเพื่อพัฒนาฝีมือนะครับแต่ย้ำอีกครั้งว่าจุดเริ่มต้นไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์นะครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่ความพยายามแล้วก็ความสม่ำเสมอของคุณนะครับที่ต้องทำคลิปทำวิดีโอทำคอนเทนต์ให้เข้าที่ให้บ่อย นะครับอ่ะมาเริ่มที่ กล้องกันก่อนนะครับคือผมก็ไปสอบถามเพื่อนๆในวงการมาแล้วก็ไปดูคลิปหลายๆคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาใช้กล้องอะไรกันอยู่นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าครีเอเตอร์ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยบอกยี่ห้อกันตรงๆเพราะว่าบางครั้งมันก็จะเป็น คือถ้าเราบอกยี่ห้อไปเนี่ยบางครั้งแบรนด์อื่นอาจจะไม่กล้าจ้างเราก็ได้นะครับแต่ว่าก็มีหลายคนที่เขากล้าบอกนะครับซึ่งก็ดีมากๆเลย เอาคนแรกก่อนนะครับก็ คนนี้ก็สนิทกันดีนะครับคือน้องก๊อฟมาเยือนนะครับก๊อฟมาเยือนเนี่ยเป็น channel ที่สอนถ่ายภาพอยู่แล้วแล้วก็หลายคนคือสนใจมากว่าเขาใช้กล้องอะไรนะน้องก๊อฟเนี่ยเขาใช้กล้องอะไรกัน ก๊อฟเนี่ยจริงๆเป็นช่างภาพอยู่แล้วครับมีกล้องเยอะมากแล้วก็มีเลนส์แบบโหเยอะมาก แต่ว่าเอาตัวที่เขาใช้เป็นหลักนะครับแล้วก็อันนี้คือเขาทำคลิปออกมาบอกเองด้วยซ้ำว่าเขาใช้กล้องตัวนี้อยู่นะครับก็คือเขาแบ่งงานเป็น2ประเภทนะครับก็คืองานที่ต้องใช้กล้องแบบ จริงจังนะครับก็งานแบบภาพต้องสวยแสงเงาต้องดีภาพถ่ายเจ๋งๆนะครับคุณก๊อฟก็จะใช้กล้องเป็น full frame นะครับก็คือ Sony A7R3 นะครับ Sony A7R ซึ่งก็ใช้เลนส์อยู่ที่ประมาณ 24-70 GM นะครับตัวนี้เนี่ย ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากได้งาน คุณภาพเนียบๆคมๆนะแบบคุณก๊อฟนะครับ ส่วนตัวผมก็เคยลองจับมาผมว่า Sony A7R ก็เป็น หนึ่งในกล้องที่แบบ ถ่ายง่ายอ่ะ full frame ที่ถ่ายง่ายแล้วก็ ไม่ต้องรู้เทคนิคมากนะแล้วภาพมันก็ออกมาสวยคม มากๆนะครับแต่ว่า หลายคนก็อาจจะใช้กล้องอื่นนะครับ Canon Nikon อะไรแบบนั้น แต่ว่าคุณก๊อฟมาเยือนใช้ Sony A7R นะครับ นิดนึงครับนอกจากกล้อง full frame เนี่ยคุณก๊อฟเองนะครับคุณก๊อฟมาเยือนก็ใช้กล้องอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นกล้องฟิล์มแล้วก็ใช้กล้องสมาร์ทโฟนคือ หลายงานที่เราต้องการความว่องไวนะครับแล้วก็ไม่ต้องการคุณภาพแบบโหเนียบคมสุดๆก็ใช้กล้องสมาร์ทโฟนได้นะครับซึ่งคุณก๊อฟเนี่ยก็ใช้ Samsung นะครับ Note 10 ในการถ่ายก็ Samsung Note 10 เนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างก็คือการปรับแบบมืออาชีพที่ทำได้เยอะมากนะครับเลนส์เขาก็คือเลนส์เขาเทพอยู่แล้วมีตั้งหลายระยะนะครับแถมยังปรับ มุมส่งมุมแสงความคมชัดได้หลายแบบนะครับแล้วก็โหมดการถ่ายแบบมืออาชีพของ กล้อง Samsung เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเจ๋งจริงนะครับ แต่ก็อาจจะมีนิดนึงคือหลายคนก็เทียบว่ากล้อง Samsung เวลาถ่ายวิดีโออาจจะเทียบกับกล้อง iPhone กล้อง iPhone อาจจะดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพนิ่งผมคิดว่า Samsung ดีกว่านะอันนี้จากตัวเองด้วยแม้ผมเนี่ยจะเป็นสาวก Apple นะครับแต่ผมลองมาแล้วผมว่ากล้องถ่ายภาพนิ่งเนี่ย Samsung ดีกว่านะครับแต่วิดีโอ iPhone ดีกว่านะจ๊ะ โอเคมาถึงอีกคนหนึ่ง ที่ก็ต้องบอกว่าเป็น ยูทูบเบอร์ชื่อดังเหมือนกันแล้วก็ หลายคนก็อาจดูคอนเทนต์ของเขาอยู่นะครับก็คือน้องมิ้ง i roam alone นะครับเป็นครีเอเตอร์วิดีโอแบบท่องเที่ยวนะครับซึ่งน้องมิ้งเนี่ยโอ้ต้องถ่ายวิดีโอหลายแบบมากนะครับแล้วก็ต้องเดินไปเที่ยวไปซึ่ง ก็หลายคนก็สนใจว่าเอ๊ะแล้วน้องมิ้งเนี่ย เขาใช้กล้องอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็ไปหาคำตอบมาให้นะครับ อันนี้น้องมิ้งก็ออกมาเปิดเผยเองเช่นเดียวกันว่าตัวเองใช้กล้องอะไรอยู่นะครับ น่าสนใจครับน้องมิ้งเนี่ยกล้องตัวใหญ่ก็ใช้ Sony เหมือนกัน แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับก๊อฟที่ใช้ก็คือ Sony A7R 3 Mark III เช่นเดียวกันนะครับ ก็แปลกดีแต่ว่า ในความ full frame ของ Sony รุ่นนี้เนี่ยมันก็มีราคาที่เอาเรื่องอยู่นะครับหลายคน ถ้าสงสัยว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาของ Sony A7R Mark III นะครับ ถ้าเป็นราคาแบบเอาแค่ body นะครับอยู่ที่ประมาณ 115,000 บาทนะครับแต่หลายหลายร้านตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ประมาณ 90,000 80,000 กว่าไปปลายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็บอกอยู่ว่าราคาเนี่ยเอาเรื่องนะครับ แพงเหมือนกันซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แบบขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับก็น้องมิ้งเนี่ยก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่เป็น คือน้องมิ้งเป็นสายท่องเที่ยวเนาะก็จะแบบลุยเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีกล้องบางตัวที่เวลามิ้งวิ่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 งอยู่แล้วก็เอา เรียกว่าเอามือ จับ ตัวกล้องตัวหนึ่งนะครับเป็นสายแล้วก็ถ่ายตัวเองเนี่ย ตรงนั้นคือกล้อง GoPro นะครับซึ่งกล้อง GoPro ที่น้องมิ้นใช้ก็คือ GoPro 7 นะครับ GoPro 7 ซึ่งรุ่นนี้ก็โอ้โห กันสั่นดีมากๆแล้วก็บุกน้ำลุยไฟ สบายมากๆเลยนะครับอันนี้คือ เอาออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะครับอันนี้เราก็หยิบครีเอเตอร์หลายคนที่ น่าจะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งที่ทุกคนรู้จักนะครับมาให้ดูว่าแล้วเขาใช้กล้องอะไรกันอยู่ นะครับ อ่ะมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันดีครับคือพี่ตุ๊กจากเพจ Little Monster นะครับพี่ตุ๊กเนี่ยก็ เป็นคุณแม่บล็อกเกอร์แม่และเด็ก เบอร์หนึ่งของประเทศเลยตอนนี้นะครับแล้วก็ บอกเลยว่ากล้องที่พี่ตุ๊กใช้เนี่ยทำคลิปวิดีโอเกือบส่วนใหญ่ ในเว็บ Little Monster ในเพจ Little Monster เนี่ย เป็นกล้อง iPhone ครับ <laughs> แล้วก็หลายคลิปใช้ iPhone กล้องหน้าด้วยนะเวลาแบบถ่ายบนรถยนต์ถ่ายบนนู่นบนนี่นะครับก็ เพราะงั้นถ้าถามพี่ตุ๊กว่ากล้องไหนดีพี่ตุ๊กก็จะบอกว่ากล้อง iPhone ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าคุณแม่ที่ทำคลิปวิดีโอจนโหมีคนตามเป็นหลายล้านคนเนี่ยก็ใช้แค่กล้อง iPhone นี่แหละที่สามารถทำได้นะครับเพราะงั้นอย่างที่บอกว่ากล้อง full frame หรือกล้อง DSLR ใหญ่ๆแพงๆเนี่ยบางทีก็เหมาะกับมืออาชีพมากๆแต่ถ้าเราอยู่ในช่วงเริ่มต้น จริงๆกล้องมือถือก็ดีอยู่แล้ว นะครับ อ่ะผ่านไปน้องก๊อฟ น้องมิ้นพี่ตุ๊กนะครับ เอาของผมเองบ้างนะครับส่วนตัวผมแล้วก็ในบริษัท The Zero เนี่ย Mango Zero เนี่ยนะครับเราใช้ Canon ครับ Canon 50D นะครับก็เป็น กล้อง DSLR ที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ 50D ก็ body ก็ใหญ่นิดหน่อยแต่ว่าก็มีการใช้งานที่อเนกประสงค์แล้วก็ถ่ายภาพแบบ ได้หลายรูปแบบมากๆนะครับแล้วก็มีเลนส์ให้เลือก เยอะนะครับคือต้องบอกว่าคนใช้ Canon เนี่ยก็จะเป็นสายที่แบบ ใช้สะดวก แล้วก็หยิบยืมอุปกรณ์ง่ายมากนะครับเพราะคนใช้เยอะ ต้องยอมรับว่า DSLR Canon นี่คนใช้เยอะจริงๆแล้วก็มีเลนส์ในท้องตลาดถ้าคุณจะขายมือสองคุณจะหาอุปกรณ์ ไปซ่อมหรือหาอะไรนะครับหาไม่ยากเลยนะครับสำหรับกล้อง Canon มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่หลายคนใช้อยู่ก็คือกล้อง Nikon นะครับ Nikon DSLR ก็มี ให้เลือกหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่ Nikon เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่างภาพในสายที่เป็น นักข่าวหรือว่าเป็นกลุ่ม ที่ถ่ายแบบ ถ่ายไวๆหน่อย งานแข่งกีฬาแข่งสปอร์ตแข่งฟุตบอลอะไรแบบนั้นออกน้ำลุยไฟเยอะๆหน่อยก็ Nikon ก็จะเป็นที่นิยม นะครับ ทีนี้นอกจาก creator ในประเทศไทยนะครับผมก็ไปแอบส่อง แล้ว creator เมืองนอกเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปเจอมาอยู่ 3-4 คนนะครับที่น่าสนใจทีเดียวเอาคนแรกครับคนนี้เป็นTravel Blogger ชื่อดังนะครับชื่อคุณซาร่า ดิชชี่นะครับก็เป็น บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวสายที่แบบสาวๆลุยๆหน่อยนะครับซึ่ง อุปกรณ์ที่เขาใช้น่าสนใจมาก เขาใช้กล้องที่เป็น mirrorless นะครับก็คือ Sony RX 100V นะครับก็ อุปกรณ์นี้ใช้ทำ Vlog นะครับ Vlog แล้วก็ใช้อุปกรณ์นี้ทำ ถ่ายหลายๆอย่างพวก slow mo หรือถ่ายวิดีโอ 4K แล้วตัวมันเล็กมากอ่ะ RX 100V เนี่ย พอตัวมันเล็กเนี่ยมันก็พกพาสะดวกสาวๆชอบนะครับก็สำหรับใครที่ไม่อยากพกกล้อง DSLR ตัวใหญ่ๆนะครับ ก็แนะนำตรงนี้เหมือนกันก็ดีนะครับคือ Sony RX 100V มาถึง วิดีโอบล็อกเกอร์นะครับ ชื่อดังอย่างของ ช่อง Marcus MKBHD นะครับคนนี้เป็น Tech Expert มากๆ แล้วก็ รีวิวอุปกรณ์ IT คือของ Apple iPhone ใหม่ๆเนี่ยคนนี้จะได้รีวิวก่อนเลยนะครับ คุณมาคัส ก็คุณมาคัสเนี่ยใช้กล้องที่ค่อนข้างจะ แปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงคือแกใช้ตัวแบบ มืออาชีพมากๆ คือไม่รู้จะบอกยังไงดี กล้องที่ใช้เป็น Canon EOS C 200นะครับเป็นกล้องวิดีโอของ Canon แล้วก็ แกก็ใช้ GoPro ด้วยนะเป็น GoPro Hero 7 Black นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เลนส์เนี่ยก็จะใช้เลนส์ของ Sigma นะครับ Sigma ทั้ง 24-35 แล้วก็ 18-35 ก็ใช้ Canon นะครับของคุณมาคัส อีกคนนึงนะครับไปหามาให้คือคุณ Gardner นะครับคุณ Gardner Answer เนี่ยเป็น DIY expert ก็คือเขาทำ channel บน YouTube ที่เป็น DIY ชื่อดังนะครับ ก็คุณ Gardner เนี่ยใช้กล้อง Canon เหมือนกันนะครับแต่ใช้2แบบก็คือใช้ Canon ที่เป็น 90D ที่เป็น DSLR กับอีกตัวหนึ่งที่เป็น mirrorless ที่ใช้ PowerShot G7 นะครับ ก็ทั้ง2รุ่นนี้อย่าง PowerShot G7 เนี่ยก็ เหมือนเมื่อกี้เลยครับคือเป็นกล้องอเนกประสงค์ตัวเล็กนะครับแล้วก็สาวๆใช้กันเยอะถ่ายแบบ คือเปิดมาปุ๊บถ่ายปั๊บสวยเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้คุณภาพแบบดีขึ้นมามากกว่ามือถือหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้อยากถือกล้องตัวใหญ่มากนักนะครับก็ Canon PowerShot G7 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ สุดท้ายนะครับมาลองดูน้องสาวคนหนึ่งที่เราเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือน้องเฟื่องนดานะครับซึ่งน้องเฟื่องเนี่ยเป็นเจ้าแม่ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ DSLR เลย เรียกว่าเจ้าแม่ mirrorless นะครับก็คือเป็นคนที่รีวิวกล้องตัวเล็กสำหรับสาวๆที่มีคนสนใจเยอะมากๆเลย นะครับ น้องเฟื่องเนี่ยก็เคยออกมาบอกอยู่แล้วนะครับว่าตอนที่รีวิวกล้องตัวเล็กแรกเนี่ยก็เป็นกล้อง Sony นะครับ Sony เนี่ยน้อง เฟื่องเนี่ยรีวิวมาหลายตัวนะครับอย่าง Sony A 6003 เนี่ยก็รีวิวไว้นานมากแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้ก็มีอัปเดตมาเยอะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า น้องเฟื่องก็เคยให้ความเห็นว่ากล้อง Sony ตัวแบบ mirrorless ตัวเล็กเนี่ย อเนกประสงค์สีดีแล้วก็ที่สำคัญถ่ายสาวๆสวยนะครับถ่าย portrait สวย เพราะฉะนั้น ถ้าผมดูภาพรวมนะครับถามว่ากล้องไหน ที่กลุ่มยูทูบเบอร์กลุ่มบล็อกเกอร์ใช้กันเยอะ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆนะ แบบมืออาชีพที่เราเห็นกันในวงการเนี่ย โซนี่ค่อนข้างมาวินนะครับ อันนี้ผมได้รับเงินโซนี่มาแต่บอกก่อนว่า คนใช้โซนี่เยอะนะครับ โดยเฉพาะรุ่น A7R Mark III เนี่ย ก็คนใช้เยอะมากขึ้นเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นกล้อง full frame แต่ก็ต้องบอกว่า ราคาเนี่ยก็แพงเอาเรื่องทีเดียวนะครับ คือขึ้นหลักแสนเลยสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มี กำลังทรัพย์ในการเริ่มต้นแพงขนาดนั้น ผมว่ากล้องที่เป็น mirrorless ก็น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องอย่าง Sony Canon Fuji นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ หลายคนใช้อยู่ อย่าง Fuji ผมเคยรีวิวตัว mirrorless เนี่ย ผมชอบความ สีสัน แล้วก็ความใสๆของภาพที่มันจะดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะครับ สาวๆใช้กันเยอะนะครับ กล้อง Fuji หรือถ้าคุณจะเริ่มที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ไม่แปลกอะไร เพราะว่าครีเอเตอร์ชื่อดังหลายคนก็ใช้กล้องมือถือในการถ่ายทำอยู่ ซึ่งถ้าเป็นวิดีโอผมก็แนะนำ iPhone นะครับ iPhone 10 iPhone 11 หรือ iPhone XR นะครับ ก็เป็น กล้องมือถือที่ถ่ายวิดีโอได้ดี คือ iPhone เนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วในการถ่ายทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ภาพสวยคมชัด ถ่ายกลางคืนได้ก็ดีนะครับ ก็อันนี้เป็นคำแนะนำ ส่วนถ้าเป็นฝั่ง Android นะครับ ก็จะมี Samsung กับ Huawei นะครับ Samsung เนี่ยก็จะเป็น Note 10 Plus ที่เห็นบล็อกเกอร์ใช้กันเยอะๆนะครับ หรือถ้าเป็น Huawei จริงๆ Huawei เนี่ยมีโหมดที่ทำเป็นแบบเรียกว่า professional expert นะครับ ก็คือถ่ายคลิป ในโหมด professional ได้ดีมากๆกล้องหนึ่งนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่า กล้องก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นจุดหนึ่ง แต่ว่าจุดที่สำคัญกว่าก็คือคุณภาพของ คลิปของคุณ แล้วก็ไอเดียในการใส่เข้าไป ตัวตนของคุณสำคัญที่สุดในการทำคอนเทนต์นะครับ ขอบคุณที่รับฟัง iCreator Podcast นะครับ ติดตาม Subscribe กันได้ทั้งทาง Spotify SoundCloud YouTube แล้วก็ผ่านทาง GetTalks Podcast ด้วยนะครับ วันนี้ผม เอ็ม ขจรเจริญพนิษฐ์หรือ Khajochi ลาไปก่อน พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ